บ้านเมืองยุคสมัยโบราณ มักจะนิยม สร้างบนพื้นที่ใกล้กับแม่น้ำ โดยมีเหตุผลอยู่สองประการคือ หนึ่ง สามารถนำเรือ ลงล่องตามลำน้ำ ได้อย่างสะดวก สอง แม่น้ำเป็นเส้นทางคมนาคม ที่เชื่อมต่อกัน ระหว่างทางน้ำและทางบก อันนี้อธิบายเพิ่มนะว่า โดยเหตุผลของคน คนในยุคปัจจุบันนะที่มอง มองเมืองเก่าๆนะเมืองเก่านะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังเป็นเมืองอยู่ นะ ก็คือมองว่า มันเป็นเส้นทางคมนาคมเป็นการติดต่อเป็นความสะดวกที่อยู่ใกล้น้ำแต่โดยหลักที่พิจารณาแล้วเนี่ยเมื่อมีการตรวจสอบในทางฮวงจุ้ยพบว่านะตำแหน่งทั้งหมดเนี่ยตั้งอยู่ในแนวเหนือใต้ทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ ใช่ไหม อย่างกรุงปักกิ่งเนี่ยลองไปดูสถานที่สำคัญสำคัญทั้งหมด นะจะตั้งอยู่ในแนวเหนือใต้ทั้งสิ้น โดยมีใต้เป็นด้านหน้า เหนือเป็นด้านหลัง เขาเน้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นตลอดลำน้ำนะแยงซีเกียงซึ่งยาวนะแยงซีเกียงนี่ยาวมาก นะ ผลปรากฏว่าเมืองต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หันเข้าหาน้ำ เสมอไป แต่ว่ามันมีลักษณะนะ ตำแหน่งที่ตั้งตามหลักฮวงจุ้ย เพราะนั้นมันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องขึ้นอยู่กับ การคมนาคม เป็นแต่เพียงว่านั่นเป็นส่วนประกอบของเมือง นะแต่ทั้งหมดเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานของศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย อันนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ นะเรียนรู้เพื่อที่ว่าเอาเป็นส่วนหนึ่งของความรู้ในการที่ว่าเราจะทำฮวงจุ้ย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ไอ้ฮวงจุ้ยที่เรารู้เนี่ยมันจะเป็นฮวงจุ้ยกระจิตเดียว นะเหมือนเขาเรียกกบในกะลา ไม่ไม่เคยรู้อะไรเลยว่าโลกทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมมันใหญ่ขนาดไหนแล้วฮวงจุ้ยที่เราใช้เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนแล้วเราก็มัวแต่ใช้แค่เนี้ย ซึ่งถ้าเราเรามีความรู้ที่กว้างขวางออกไปแล้วเรามาทำในสิ่งที่เล็กเนี่ยเราสามารถหยิบ นะหยิบเอาศาสตร์ กว้างๆเนี่ยเลือกเอาได้เลยว่าเราจะเอามาใช้เอาอะไรมาใช้แต่ถ้าสมมุติเราไม่เราไม่รู้เลยเนี่ยเราก็จะใช้อยู่แค่ตรงเนี้ย แล้วเราก็จะพลิกผันสถานการณ์ไม่ได้เพราะเราไม่รู้จักอะไรเลย ใช่ไหม มันไม่สามารถนะตอนนี้เนี่ย ที่เราเรียนกันอยู่ทุกคืนทุกคืนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาเอาออกมาว่าอันนี้เป็นเกร็ดข้อที่หนึ่งเกร็ดข้อที่สองเกร็ดข้อที่สาม แต่มันจะมีอยู่ในเนื้อหาอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่ามันเป็นการยกตัวอย่างจากสภาพของจริงในเมืองต่างๆในสถานที่ต่างๆนะว่าเขาถือหลักอะไรบ้าง พอเข้าใจไหม นะซึ่งบางบางครั้งบางทีเนี่ยมันต้องอาศัยจินตนาการตามไปด้วย นะในการมองภาพ ว่า เขามีพื้นฐานฮวงจุ้ยมาต้องตั้งไหนตั้งไรแล้วเพราะฉะนั้นอย่างประเทศจีนเนี่ยเขาหลับไปห้าสิบปีพอตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาสิบปีมันวิ่งเลยหน้าเราไปอีกไกลมาก จะบอกว่าเขาเป็นประเทศใหญ่ก็ต้องมองว่าในความที่เขาเป็นประเทศใหญ่ภาระและปัญหาเขามากตามตัว ถูกไหม ใช่ไหมการบริหารกระจายออกไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ นะเล็กปัญหามันก็เล็กใหญ่ปัญหามันก็ใหญ่ ใช่ไหมประชากรเขามากกว่าเรานับไม่ถ้วนเลย นะในขณะนี้เข้าไปต้องพันเท่าไหร่แล้ว พันแปดหรือจะสองพันแล้ว นะของเรานี่เพิ่งกระเถิบเจ็ดสิบเอง นะยังไม่ค่อยจะเป็นระเบียบเลยตรงนี้คือคือสิ่งที่เราจะต้องคิดไงว่าทำไมเขาตื่นขึ้นมาเพียงแค่สิบปีเมืองใหม่ของเขาบางเมืองเนี่ยมีอายุไม่เกินยี่สิบปี แต่เขาเจริญกว่ากรุงเทพไปหลายเท่าตัวเลย ไม่ได้หมายความว่าเขามีเงินมากเพราะว่าเงินที่เขามีมากเขาเพิ่งมีมาเมื่อ สองสาม ปีนี้เอง ที่เริ่มเริ่มบัญชีติดบวก ใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขาอาศัยนะพื้นฐานวิชาเก่าๆมาทั้งนั้นเลย นะครับอันเราจะเห็นความสำคัญและเราเนี่ย ใครไม่ทำช่างแต่ตัวเราเองเราต้องทำแล้วเราต้องเฟิร์มในในในสิ่งนี้ นะว่าเขาฟื้นตัวขึ้นมาเร็วมากขนาดสิงคโปร์จะหนีเขา นะหนีนำมาก่อนห้าสิบปี ใช่ไหมหลังจากที่เขาได้รับการปลดปล่อยมาเลเซียเงี้ย หนีไม่พ้นเขาเห็นไหมภายในสิบปีเขาตามทัน เพราะถ้าถ้าบอกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วจีนเนี่ยเริ่มมาปลดปล่อยนะครับแล้วก็ให้มีการทำฮวงจุ้ยใหม่เนี่ยเมื่อตอนสมัยของเติ้งเสี่ยวผิง เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเป็นประธานาธิบดีคนที่สอง นะต่อจากเหมาเซตุง นะ นะที่ที่ที่เรียกว่าขึ้นมาไม่ใช่จวนไหลนะ นะเติ้งเสี่ยวผิง นะ แล้วปลดปล่อย ให้ มีการติดต่อแล้วก็สร้างเมืองใหม่ นะก็ซึ่งเพิ่งยี่สิบปีนี้เอง แล้วเขาเจริญขนาดนี้แล้วคิดดูดิแล้วตอนนี้เจริญปีต่อปีเลยนะ ปีต่อปีเลยเพราะฉะนั้น ต้องหนักใจต้องรีบทำฮวงจุ้ย ที่จะแก้บ้านเมืองเราอะเราไม่ต้องไปคิดแก้เยอะเราแค่เพียงแก้ประเทศเราอย่าให้โดนกลืนก็พอแล้ว นะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้จริงๆอาจารย์ก็ทำอยู่นะไม่ใช่ไม่ทำหาวิธีแก้อยู่